ขอทำความนอบน้อมกราบพระรัตนตรัย ขอน้อมกราบพระเดชพระคุณ พระครูวิชัยสารคุณ หรือหลวงพ่อหนุนผู้มีแต่ให้ ขอน้อมกราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆรูป ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ก็นำพระนะครับ พระเครื่องของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนครับ สุวิชโยวัดพุทธโมกพลารามนะครับ เป็นวัดจัดสร้างนะครับ ที่ตั้งอยู่นี่คือเป็นรูปหล่อนะครับ รูปหล่อลอยองค์นะครับ รูปหล่อลอยองค์นะครับผม ขนาดนะครับ ขนาดฐานหนึ่งนิ้วนะครับ ตั้งหน้ารถครับหนึ่งนิ้วนี่ครับ วัดนี่มานี่หนึ่งนิ้ว ความสูงสามเซนติเมตรนะครับ รุ่นนี้นะครับ จัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ในงานปริวาสกรรมนะครับ ในช่วงเดือนมกรานะครับ มกราคมก็จะมีการพุทธ อ่า หล่อพระนะครับ หล่อพระ หล่อพระปิดทอง สร้างวิหารนะครับ ชำระหนี้สงฆ์นะครับ เข้าพิธีตรงนั้นนะ เข้าพิธีในช่วงต้นเดือนมกรานะครับ เดือนมกราคมนะครับผม ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่ง รูปหล่อรุ่นหนึ่ง เป็นเนื้อรวมแร่นะครับ เนื้อรวมแร่นะครับผม เนื้อรวมแร่ เดี๋ยวจะมาให้ชมนะครับ นะครับ นี่นะครับผม ข้างหน้าเป็นหลวงพ่อจารย์นะครับ หลวงพ่อจารย์ชื่อหลวงพ่อนะครับ ตรงนี้เป็นยันพระปัทยะนะครับ ตรงสังคตินะครับ สังคตินะครับผม แล้วก็ข้างหลังนะครับ เป็นวัดพุทธโมกพลารามหลวงพ่อจารย์นะครับ ใต้ฐานนะครับ ฐานกวงนะครับ ไม่มีรอยจานนะครับ หล่อแบบโบราณคือแบบช่อนะครับ แบบช่อนะครับ นำมาให้ชมนะครับ นะครับผม เป็นเนื้อรวมแร่นะครับ ธาตุกายสิทธิ์นะครับ ธาตุกายสิทธิ์ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อหนุนนะครับ ได้นำช่อต่อช่อจากปีหกหนึ่งนะครับ มาสร้างเป็นปีหกสองนะครับ แล้วก็ปีต่อไปนะครับ เป็นเบ้าใหม่นะครับ ส่วนผิวค่อนข้างที่จะเรียบนะครับ เรียบถือว่างดงามนะครับ งดงาม ตั้งหน้ารถหรือว่าเลี่ยมบูชานะครับ ก็ถือจะแต่องค์ก็กำลังพอดีนะครับ องค์พอดีนะครับผม ก็ในลักษณะนะครับ พุทธศิลป์นะครับ ดูนะครับผม ครับ ดูองค์นี้ก่อนนะครับ จำนวนการจัดสร้างนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อย ไม่ค่อยพบเจอนะครับ ไม่ค่อยพบเจอเลย ที่ว่าเป็นเนื้อรวมแร่แล้วก็เป็นจานสังกติแบบเนี้ย ปีหกสองเนี่ย บางท่านได้ข้อมูลว่าเป็นรุ่นหนุนให้รวยนะครับ หนุนให้รวยนะครับผม รุ่นนี้นะครับ รูปหล่อหนุนให้รวยนะครับ นะครับ รุ่นแรกจะเป็นปีหกศูนย์และคาบเกี่ยวกับหกหนึ่งนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับตะกั่วเทพรักษานะครับแต่นี่ก็จะเป็นเนื้อรวมแร่นะครับ เนื้อรวมแร่นะครับ ครับผม นำมาให้ชมนะครับมีสององค์นะครับแต่ก็มีเจ้าของแล้วครับผม นานๆทีนะครับจะได้มานะครับ ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับดูพุทธศิลป์นะครับ คือว่ารูปหล่อ นะครับทางวัดจัดสร้างนะครับเป็นรุ่นนี้คือว่าสมบูรณ์นะครับหมายคำว่าสมบูรณ์คือว่าเหมือนนะครับเหมือนแล้วก็ พุทธศิลป์นะครับงดงามนะครับหลวงพ่อนั่งสมาธินะครับ นั่งขัดสมาธินะครับแล้วก็ ดูนะครับ นี่เป็นสีเจ็ดสีสีลุ้งนะครับแต่นี่คือจะเป็น ลักษณะ เป็นน้ำทองนะครับปกติแล้วก็จะมีการเทหล่อพระนะครับก็จะมีน้ำทองอยู่แล้วนะครับน้ำทองนะครับเพื่อให้นะครับ โลหะนะครับโลหะหรือว่าเพื่อให้มวลสารนะครับมวลสารรวมแร่นะครับวิ่งไปกระจายในบล็อก ได้ดีนะครับได้ชัดได้คมนะครับก็จะมีน้ำทองนะครับผมน้ำทอง ครับอาจจะใช้ทองคำหรือว่าใช้ทองเหลืองหรือจะเป็น เงินนะครับที่จุดหลอมละลายง่ายแล้วก็ตะกั่วนะครับผม ทำให้ มวลพามวลสารนะครับพามวลสารรวมแร่นะครับเข้าไปสู่ในบล็อกนะครับมีความ มีความคมชัดขึ้นนะครับถือว่าสวยถือนี่นะครับโอ้ กราบขอขมานะครับผม นี่นะครับ รุ่นหนุนให้รวยนะครับ พบน้อยนะครับถือว่าพบน้อยพบน้อยเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ ไม่ค่อยพบกันบ่อยๆนะครับไม่ค่อยพบเจอกันบ่อยๆนะครับ สององค์นี้มีเจ้าของแล้วนะครับนำมาให้ชมนะครับนำมาให้ชม แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบรุ่นไหนเก็บรุ่นนั้นนะครับรวมแร่นะครับผมก็พยายามนะครับผมผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับพยายามนะครับที่จะนำมาลงลงนะครับหลายๆพิมพ์ที่หลวงพ่อท่านสร้างไว้นะครับลงลงไว้ให้เป็นกรณีในการศึกษานะครับในการศึกษาแล้วก็เป็นวิทยาทานนะหรือแนวทางในการศึกษาต่างๆกับผู้ที่สนใจและคณะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อนะครับ รุ่นนี้ในช่วงนั้นก็จะมี พระบูชานะครับพระบูชาคือว่า สร้าง คู่กับ ที่มีเข้าร่วมด้วยที่จำได้ก็คือ หน้าตักสองนิ้วนะครับหน้าตักสองนิ้วครึ่งนะครับ เป็นตั้งหน้ารถนะครับแบบฉบับตั้งหน้ารถนะครับแบบนี้เลยนะครับแต่ตั้งหน้ารถครับองค์ใหญ่กว่านะครับ สองนิ้วครึ่งนะครับ ก็แบบตั้งหน้ารถนะครับสร้างคู่กันนะครับแล้วก็จะมีสมเด็จองค์ปฐมนะครับสมเด็จองค์ปฐมเนื้อรวมแร่นะครับเป็นองค์องค์ใหญ่ครับตั้งหน้ารถพระพระบูชานะครับถ้าเกิดใครเห็นก็ หมายถึงว่าถ้าเกิดใครพบเจอนะครับก็จะเป็นปีหกสองนะครับผม ปีหกสอง นี่นะครับผม เพราะว่าหลวงรุ่นนี้หลวงพ่อไม่ได้จารปีนะครับไม่ได้จารปีนะครับแต่ข้อมูลคือก็ได้ หามานะครับเป็นปีหกสองครับรวมแร่ถ้าเป็นปีหกศูนย์และหกหนึ่งจะเป็นเนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วพิมพ์คล้ายๆกันนะครับแต่นะครับพิมพ์คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจะออกเป็นโทนตะกั่วและไม่ได้มีสีฉูดฉาดแบบนี้นะครับหมายถึงว่าสีคือนี่คือสีขึ้นคือวรรณะของรวมแร่นะครับรวมแร่นะครับผมรวมแร่ที่นะครับที่ทำการหล่อออกมาหลอมออกมานะครับเทออกมานะครับผสมออกมานะครับทำให้ อ่าเป็นสีแบบนี้นะครับแร่กายสิทธิ์นะครับแร่กายสิทธิ์ลองไปศึกษาดูก่อนนะครับ มีนะครับมีครบหมดเลยนะครับแร่เจ็ดประเทศนะครับแร่เป็นแร่กายสิทธิ์นะครับ ในเรื่องพุทธคุณนะครับพระรวมแร่ครับเป็นที่ทราบกันดีนะครับผม นะครับผมยังไงก็กราบขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับนะครับผม นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม แล้วมีอะไรนะครับ ลืมงานครับลืมมีอะไรก็ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับแล้วก็ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์โทรนะครับตามนี้นะครับ นะครับผมตามนี้เลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe หรือกดติดตามนะครับจะเพิ่มเพื่อให้ อ่าไม่ตกข่าวสารนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ